ค่ะก็มาพบกับ Ice WonderIce EP 2 แล้วนะคะ อันนี้ก็มาเปิดที่ที่พักเลยนะทุกคนก็เป็นอาหารเช้าเนาะที่ที่พักมีไว้ให้ แล้วเราก็จัดการด้วยตัวเองเลยนะ อยากกินอะไร อยากกินนมปังหรืออยากกินนมก็จัดการเองเลยนะคะ
เย้ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะ วันนี้เราจะไปไหน ไปคลองบางหลวง ไปร้อยลูกปัก มาใส่ ไปดูว่าคลองบางหลวงมีอะไร บ้าง ช่วงนี้ TikTok ฮิตมาก คน เหนื่อยอะ <laughs> เมื่อวานคือเหนื่อย เราจะมี energy ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT อะไรนะ ลาดพร้าวเหรอ
ไม่ใช่ ใช่ ไม่รู้
ใช่ไหม อันนี้ MRT ลาดพร้าวใช่ไหม
ใช่
อันนี้
มิมี่
MRT ลาดพร้าว
เอ๊ะ MRT ราชโยธินค่ะ
เอ้ย
เอ้ย MRT เหรอ MRT ราชโยธินราชโยธิน
เออ MRT รัชโยธิน
ขำได้ป้าไม่ทันไปไหน MRT ก็ชื่อผิดแล้วอ่ะทุกคนก็คือมั่วไปหมดงงลาดพร้าวรัชโยธินก็มาเนาะ <laughs> ดูจากสถานีที่พวกเรามั่วกันเมื่อกี้ ทุกคนจะกล้าตามไปเที่ยวแบบไอไหมอ่ะ แบบจะเดินตามคลิปไอไหม <laughs> แง่ระหว่างทางก็คือสวยมากชอบ
ตอนนี้อยู่ที่BTS อุ้ยไม่ใช่ BTS MRT บางพระ
ท่าพระ
เออท่าพระ
ถูกแล้ว
ท่าพระเอา เอ็นดูคนดู ทางออกนะ ทางออกก็ เปลี่ยนบ่อยตั้งแต่โค้ดครูแล้วอ่ะ เดี๋ยวกันนะ เขาเรียกว่าแต่งชื่อเก่งอ่ะแต่เขาต้องเปลี่ยนตามไอแล้ว เอ้ย บางพระ บางพระนะทุกคน แล้วก็เอาทางออกนี้ใช่ไหม แล้วก็ออกทางออกสี่ทางออกสี่
หลังจากนั้นไอซ์กับเพื่อนก็ต่อแท็กซี่นะ แล้วก็บอกว่าไปคลองบางหลวง แล้วก็แท็กซี่จะเอาเรามา ลงตรงเนี้ย ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็จากนั้นนะเราก็เดินเข้าไปเองเนาะ เพราะว่ามันจะสุดทางของรถยนต์แล้ว
เอาร้านนี้ได้ไหม
อาจจะลองกินสักสามถ้าไปเจอร้านอื่นก็ไปกินร้านอื่น เอาก๋วยจั๊บ นี่ก๋วยเตี๋ยวไหมคะก๋วยจั๊บกับผัดไทย
ลองเราไปดูก่อนก็ได้
ก็จะขึ้นเหรอ
โอ้โห สุด
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองบางหลวง ก็คือศิลปะเยอะแยะมากมายเลยนะ สวยมาก มันมีความเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกอะทุกคน แต่ว่ามันดีต่อใจมากๆเลยนะ ไอกับเพื่อนนะก็มาหาข้าวกิน เพื่อนไอก็จบที่กะเพราไข่ดาวค่ะ แต่ว่าอร่อยนะ ไอก็อยู่ที่เป็นขนมจีนแกงเขียวหวาน ไอก็อร่อยเหมือนกัน ชอบมากริมคลองไปเลย ก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็เพื่อนไอคนนี้ก็ มันคืออะไรนะ หมูยอ
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย เอาใหม่มันต้องพูดยังไงนะ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ลายกิ
ตั้งใจไม่ได้
ยังไม่ถึง ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อยใหญ่ย้อย ทานเสร็จแล้วนะทุกคนหมดเกลี้ยงเลยก็คืออร่อยมากนะ ทุกคนคือกินหมดเลยนะ ดูจากสภาพแล้ว เติมพลังเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปร้อยลูกปัดกันดีกว่า มาถึงที่บ้านศิลปินแล้วนะคะทุกคน อย่างแรกที่ต้องทำก็คือถอดรองเท้าค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นไปเก็บเนาะเขามีชั้นวางรองเท้าให้นะ ดูจากรองเท้าแล้วก็คือคนเยอะมากค่ะ เป็นมดเลย แล้วก็ในร้านก็คือมีอะไรให้ทำหลากหลายมากเลยนะทุกคน แล้วก็มี กาแฟ มีเครื่องดื่มขายด้วยเนาะ มีขนมสอดไส้ด้วยนะ เขาบอกว่าอร่อยมาก แต่ไอไม่ได้ทาน
มีคนทำทุกที่ให้เหมือนบ้าน ทำทุกที่ให้เหมือนบ้านอยู่บ้านศิลปิน แต่มิมี่ทำให้เป็นบ้านที่เราสามารถ นอนได้ เขาลอยสร้อยกันนะทุกคน แต่มิมี่นอน โอ้ยคนอื่นเขานั่งระบายสี
การตกแต่งของร้านก็คือสวยมากนะ มันแบบมีความ art อะ ไอว่ามันน่ารักแล้วก็ feel แบบอบอุ่นอบอุ่นอะไอชอบ feel แบบทุกคนทำกิจกรรมของใครของมันที่บ้านอะทุกคนไอก็สั่งเป็นน้ำอ้อยมา ส่วนเพื่อนนั้นก็เป็นจำไม่ได้ เพื่อนไอคนนึงก็จะเป็นชาเย็นหรือเปล่านะ แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นลายลูกปัดเนาะน่ารักมาก ในส่วนของลายลูกปัดแล้วก็สีลูกปัดนั้นก็แบบมีเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน อยากจะได้สีอะไร อยากได้ลายไหนขนาดไหน คือมีให้เลือกเยอะมากๆอ่ะ
มีคนตั้งใจหนักมาก ศิลปะ นั่งเรียนตั้งนาน คือศิลปะไม่มีอยู่ในหัวเลย คือดูสีที่เราเลือกมา อะไรที่มันเข้ากัน หาได้ไม่มี
ดู
แล้วทำไมมัน
มิมี่เสร็จแล้ว เพิ่งเริ่ม
ทำไมมันมืดมนแบบนี้
มันไม่มีความสดใสในตัวเลย
ดูเราหยิบ สดใสสดใสลอยไปก่อนเดี๋ยวได้เอง
นี่น่ารักสีนี้น่ารัก
ชอบที่นี่มากๆเลยอ่ะทุกคน คือแบบมันได้ทำกิจกรรมได้พักผ่อนแล้วก็มีแต่รอยยิ้มอ่ะ ถ้าทุกคนดูในคลิปนะคือ happy สุดๆเลยเว้ย ได้ทำอะไรเหมือนแบบตอนเด็กๆอ่ะที่เล่นกับเพื่อนแล้วก็หาอะไรทำนั่นนี่เนาะ
อ้าว ตัวมันหายไปแล้ว อุ้ยมันตกล่องไปแล้ว
เอา
ทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว ได้สร้อยมาแล้วด้วย เราไม่ได้ถ่ายตอนเราออกมาเพราะว่าเรามัวแต่ ตัดคลิปอยู่อะตัดคลิปลง IG นะ ไม่ใช่คลิปลง YouTube แล้วคลิปลง YouTube เราจะตัดเมื่อไหร่ไม่รู้ทุกคน คือตอนเราตัดอะมันจะเลิกคลิปแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าน่ารักมากสร้อยเรา เดี๋ยวเราจะถอดออก ร้อนมากทุกคนแต่ ดีชอบ ถ้าใครว่างๆก็มาตามกันได้นะ
ไอ้กดผิด
เดินไปเดินมากับเพื่อนไอก็มาโผล่ที่ MRT บางไผ่นะทุกคน ก็คือไม่รู้ว่าเดินทะลุอะไรยังไงไม่รู้แล้วก็โผล่มาตรงนี้เลยอะ
ร้อนไหม ไม่บอก ร้อนมากเพราะคนเยอะมาก
จักรยาน
มันสนุกนะทุกคนคนต้องมา เดี๋ยวต่อไปไอซ์ก็จะไปไหนไม่รู้ตอนเนี้ยร้อน ดูคนลองคน เห็นไหม เอ้ย
เปิดร้านมาที่ สวนหลวง ปิกนิกที่สวนหลวงร9มิมี่
ค่ะทุกคนเราก็มาเปิดวาร์ปที่สวนหลวงร9นะ ทุกคนเห็นท้องฟ้าไหมคือเมื่อกี้ตรงมิมี่อ่ะจะเห็นชัดมากเลยว่าท้องฟ้าครึ้มมากเลยเว้ยแต่แบบใจก็สู้เนาะก็สู้อ่ะแต่ว่าลมดีมากเลยนะเย็นสบายไม่ร้อนแต่ตาไออะเริ่มไม่ไหวเมื่อคืนนอนดึกแหละดูออกเอ็นดู
มาช่วงนี้คือดีมาก <laughs> อากาศดีนอนได้ยัง เราต้องทำทุกที่ให้เหมือนบ้านเหมือนที่ไหนนะเหมือนบ้านศิลปินแล้วมิมี่ก็นอน อุ้ย อุ้ยเจอผู้ชายงานนี้ บรรยากาศดีมาก ไป อุ้ยกระรอก เฮ้ย
บรรยากาศมันดีมากนะทุกคนลมเย็นสบายมากแบบเหมาะกับการมาออกกำลังกายแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจมากนะ แล้วก็ไอ้อะเริ่มเหนื่อยเนาะแบบหน้าตาคือโยมมากแบบไม่ไหวค่ะตาก็จะปิดแต่แบบชีวิตคือต้องสู้ไหม
อ๋อ
น่าจะใช่แล้วเห็นเหมือนปั๊มต่อลงมา
แล้วตอนนี้เรากับเพื่อนๆก็กำลังหาห้องน้ำอยู่นะแบบอยากเข้าห้องน้ำมากเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จก็จะไปถ่ายรูปแล้วจะเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะว่ามันสวยแค่ไหน
หาห้องน้ำ
You are here. You are here and toilet where? Which toilet?
Toilet
Toilet รูปอะไรอ่ะ
คนสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
ใช่ตรงนี้
เนี่ยมีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ใกล้สุด เนี่ย แสดงว่าเราต้องเดินนี่ไง ตรงข้ามนู้น
น่าจะตรงไหนนะ
น่าใช่ไหม เดินไปตรงแยกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่อันนี้ฝั่งนี้ อ๋อไปฝั่งนู้นอีก
ตรงนู้นใช่ เราจะเจอใช่ไหม นี่ไงป้ายห้องน้ำปึ้ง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  เอาเข้ามา
ห้องน้ำสะอาดมากสะอาดแบบชอบอะ ห้องน้ำแบบดีปังทุกคนเข้าได้ไม่น่ากลัว 3 บาท เท่านั้น เข้าได้ ห้องน้ำแบบสะอาดแบบ มาก ไม่ลงเด็ก นี่ระวังน้องน้อง มีนอนแล้ว
เราก็ได้ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้เนาะ น่ารักมากแล้วก็สวยมาก สีท้องฟ้าคือดีมากๆเลย ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองไปเที่ยวที่นี่กันนะ สวยบรรยากาศดี สุดท้ายคือมันดีต่อใจมากเลยนะทุกคน
เพื่อนเราไปปั่นเป็ดกันหมดเลย อยู่คนเดียว เราเพื่อนปั่นเป็ด ทุกคนที่นี่มันมีกิจกรรมให้ทำเยอะนะ ปั่นเป็ดก็น่าทำ ดิ มันมีพายเรือด้วย แต่เขาเรียกว่าเรืออะไรไม่รู้ เหนื่อยอ่ะ ดูตาลาลาเหนื่อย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 ครับเหนื่อย เหนื่อยมาก เมื่อกี้กินซาลาเปาไป ก็อร่อยอยู่นะ แต่ว่าไส้ถั่วแดงมันจะไม่อร่อยเลย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวแบตเราก็จะหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะได้ปิดคลิปของวันนี้อะยังไง
ก่อนกลับไอก็แวะเข้ามาในคลินิกเนาะมาตรวจสุขภาพฟันแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์แต่ว่าหมอยังไม่เข้าไอมาเช้าเกินเว้ย คิวว่างอีกทีก็ตอนเย็นเลยเลยตัดสินใจว่าไม่ทำละ ก็คือถ้าใครมาพักที่นี่อ่ะแล้วมาทดลองใช้บริการอ่ะยังไงก็รีวิวใต้คลิปได้เลยนะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะไอก็ขอจบไปด้วยคลิป เขาเรียกว่าหัวรถไฟฟ้านะสายสีเหลืองที่มันทำใหม่อ่ะทุกคนสวยมาก แล้วก็ไอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับไอด้วยนะ บ๊ายบาย